ตัวเต็มของ Black Clover ในตอนที่ 343 มีชื่อตอนว่า Black on Black Cat โดยที่เริ่มต้นเนื้อหามาที่แอตตาเนี่ยในการร่างเป็นร่างปีศาจเฉพาะส่วน เพราะว่าที่อยู่ตรงหน้าของเขานี่คืออิจิกะที่ใช้พลังเต็มที่และใส่ชุดเกราะสีดำ โดยที่แอตตาในตอนนั้นก็ได้ถอยออกมาแต่ว่าอิจิกะเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถของมือซ้ายดึงตัวของแอตตาเข้ามาแล้วก็ใช้ดาบฟันแอตตาเนี่ยก็เลยต้องเพิ่มความสามารถของร่างอยู่ไหนเพื่อใช้พลังของเขาในการป้องกัน และก็สลายเวทมนต์ในการฟันของอิจิกะออกไปให้หมด แต่ว่าอิจิกะเธอนั้นก็ได้ใช้เท้านั่นเตะแอตตาจนกระเด็นไปติดน้ำตกแต่ว่าแอตตาเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้และตั้งท่าฟันพร้อมกับฟันดาบใส่อิจิกะจนอิจิกะนั้นต้องหลบท่าฟันซึ่งแอตตาไม่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยพุ่งและบินเข้ามาเพื่อฟันซ้ำแต่ว่าอิจิกะนั้นก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดายและเธอเนี่ยก็ยังใช้ความสามารถรูปแบบใหม่เป็นคาถาดวงดาวสีดำซึ่งอิจิกะเธอนั้นก็ได้คิดนะว่าความสามารถนี้มันทำให้สามารถใช้พลังแรงดึงดูดเพื่อทำให้ศัตรูนั้นเปิดช่องว่างแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยฉันจะใช้มันกับตัวเองเพราะฉะนั้นนายไม่มีวันคาดเดาการโจมตีฉันแน่ๆ และหลังจากนั้นอิจิกะเธอนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาพร้อมกับร่างเงาเพื่อโจมตีแอตตาแต่ว่าในตอนนั้นแอตตานั้นก็ได้ชักดาบหนึ่งเล่มและได้ทำลายพลังเวทมนต์อิจิกะทั้งหมด อิจิกะและก็แอตตาในตอนนั้นก็ได้เข้าใจทันทีนะว่าในตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่การต่อสู้เพียงแค่การใช้เวทมนต์แต่มันคือการต่อสู้เพื่อวัดความแข็งแกร่งและมันคือการดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะสามารถดึงพลังเซเทนออกมาได้มากแค่ไหน และหลังจากนั้นแอตตาและอิจิกะทั้งคู่นั้นก็ได้เข้าปะทะกันซึ่งแอตตาเขานั้นได้ฟันดาบใส่อิจิกะก่อนแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าอิจิกะเนี่ยกลับเป็นคนที่ได้โจมตีใส่หน้าแอตตาซะงั้น และหลังจากนั้นแอตตานั้นก็ร่วงลงใส่แม่น้ำอิจิกะนั้นก็เลยลงมาแล้วก็บอกน้องนายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสักนิดนายไม่สามารถเอาชนะฉันได้ในการต่อสู้ และที่พูดถึงคนที่มีฐานะเทียบเท่าโชกุนอย่างจักรพรรดิเวทมนต์อะไรนั่นนะคนอย่างนายที่ไม่มีทั้งความมุ่งมั่นและไม่มีความเชื่อมั่นในความสามารถคนอย่างนายไม่มีวันเป็นคนแบบนั้นแน่ๆแต่ว่าแอตตาที่ลุกขึ้นมาจากน้ำก็ได้บอกนะว่า ฉันรู้สึกได้จากขี้ของเธอว่าเธอมีความโกรธต่อหัวหน้ายามีแล้วก็ฉันแต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งเดียวที่ฉันสัมผัสได้ อิจิกะก็เลยบอกนะว่านายนะอย่ามาทำเหมือนกับรู้จักฉันไปหน่อยเลย ซึ่งหลังจากพูดจบอิจิกะและก็แอตตานั้นก็ได้ตั้งท่าปะทะกันอีกครั้ง โดยที่ครั้งนี้แอตตานั้นก็ได้คิดนะว่าฉันน่ะคิดถึงการใช้เซเทนในรูปแบบของฉันถ้าเกิดว่าฉันสามารถใช้เซเทนรูปแบบที่สมบูรณ์ออกมาได้แล้วก็ฉันก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าในตอนที่พวกเขาในกำลังจะปะทะกันเนี่ยจู่ๆเรียวโดเนี่ยก็ได้มาหยุดดาบของพวกเขาไว้ด้วยมือเปล่าพร้อมกับบอกนะว่าทั้งสองคนพอได้แล้ว อิจิกะเนี่ยก็เลยกลับร่างเดิมแล้วก็บอกนะว่าขออภัยด้วยเดี๋ยวฉันจะควานท้องเพื่อเป็นการขอโทษในเดี๋ยวนี้ เรียวโดก็เลยบอกนะว่าหยุดพูดแบบนั้นเถอะนี่ฉันเริ่มจะกลัวแล้วนะ ว่าแต่แอตตานายไม่เป็นอะไรใช่ไหมตอนนี้นายมีเลือดไหลที่หน้าอยู่นะ ซึ่งแอตตาในตอนนั้นก็กำลังช็อกเพราะว่าในตอนนี้เขานั้นรู้ได้ทันทีนะว่าถ้าเกิดการต่อสู้ดำเนินต่อไปเนี่ยเขานั้นจะต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แน่ เพราะว่าแอตตานั้นต้องการเวลามากกว่านี้เพื่อฝึกแล้วก็ใช้วิชาเซเทน แต่ว่าหลังจากที่แอตตานั้นได้สติเนี่ยเขานั้นก็ได้ถามทันทีนะว่าริวแขนของนายไม่เป็นอะไรใช่ไหม ริวโดก็เลยตอบกลับไปนะว่าเดี๋ยวฉันน่ะค่อยไปให้ฟูมิโตะนะดูให้ก็ได้เจ้านั้นจะได้ทำอาหารให้ฉันกินด้วยยังไงล่ะ แต่ว่าในตอนนั้นเองจู่ๆริวโดเนี่ยเขานั้นก็ได้สัมผัสบางอย่างได้แล้วก็บอกนะว่าพวกเขามาถึงแล้ว ตัดภาพไปบนท้องฟ้าในตอนนั้นซิสเตอร์กับพวกพ้องอีกสองคนนั้นก็ได้บินอยู่และเธอนั้นก็ได้พูดนะว่าฉันเคยได้ยินแค่เรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่อย่างนี้ก็เท่านั้นไม่คิดเลยฮะว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะมีอยู่จริงที่นี่คือดินแดนแห่งดวงอาทิตย์สินะ และเมื่อพวกซิสเตอร์นั้นมาถึงเนื้อหาของ Black Clover ในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ